นี่หน่อยค่ะ
ครับผมก็ยินดีมากนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ครับ FitlnStandOut นะครับ by American Eagle นะครับโอ้โหดีใจมากที่ เราเป็นคนที่หุ่น chubby นิดนึงนะแล้วก็เป็นแบบ plus size หน่อยแต่ว่ายังมีเสื้อผ้าให้เราใส่ยังมีเสื้อผ้าให้เราใส่แล้ว stand out ออกมาเวลาเราไปเดินเที่ยวหรือว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสื้อผ้าใส่สบายมาก จริงใส่สบายแต่ว่าที่เราไปถ่ายแบบแล้วเนี่ยครับแล้วก็แอบห่อเขากลับบ้านไปด้วยขอบคุณมากที่ American Eagle เลือก oatpramote นะครับ
เราชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้วหรือเปล่า
ชอบเราใส่กางเกงยีนอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เสื้อยืดอยู่แล้ว แล้วก็มีแจ็คเก็ตยีนด้วย มีเสื้อเชิ้ตด้วยเอาไว้ใส่ออกงานหรือว่าไว้ใส่ไปออฟฟิศง่ายๆ
ขออนุญาตถามค่ะในตู้มีกี่ตัวนับได้ไหม
ตอนนี้เขาให้มาน่าจะมีหลัก10ตัวแล้ว ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะ เสื้อกางเกงเสื้อเชิ้ตแล้วก็แจ็คเก็ตยีน
ก็คือ match ได้กับทุกตัวเลย
match ได้ครับ ก็คือมีทั้งยีนดำสียีนที่เป็นสีเดนิมสีน้ำเงินปกติอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอาไป match เอาว่าอยากจะเลือกใส่แบบไหนแล้วก็ใส่สบายผ้ามันยืดด้วย
ชักชวนให้
ก็
ที่กำลังจะ
ใครที่นะครับ
ใจ
หุ่นนะครับ chubby แบบเราผู้ชายหุ่นหมีหน่อย หาเสื้อผ้าที่แบบ plus size หน่อยหรือว่า oversize หน่อยนะครับ ถ้าโอ๊ตปราโมทย์ใส่ได้แล้วก็ใส่แล้วมั่นใจ ผู้ชายทุกคนที่หุ่นรูปร่างใกล้เคียงโอ๊ตปราโมทย์มาหาใส่กันครับรับรองน่ารักแน่นอนแล้วก็ใส่สบาย happy ครับเท่ด้วย
โอเคค่ะ
ครับ ครับ ทำเกมครับ ใช่ครับ ตอนนี้เปิดบริษัทใหม่ด้วยครับ ชื่อ Bonfire นะครับทำเกี่ยวกับ เกม Publisher เอาเกมต่างประเทศมาเปิดเป็นแบบเกม mobile เกม PC
เล่นเล่นเยอะเล่นเยอะก็เลยจัดเลย
ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีแถลงข่าวอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวเชิญพี่ๆทุกคนนะครับมา
จุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรพี่โอ๊ตเพราะว่าเราชอบเล่นเกมเหรอหรือว่าอะไร
ผมว่ามันมาจากช่วงที่มีโรคระบาดด้วยเราอยู่บ้านเราไม่รู้ทำอะไรเราก็โหลดเกมไปเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆแล้วก็เราเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วพอเล่นไปเล่นมาก็รู้สึกว่า มีน้องๆมาถามว่าสนใจที่เราจะเอาเกมต่างประเทศมาเปิดในเมืองไทยไหมก็เลยได้คุยกันจริงๆแผนเนี้ยมีมาปี2ปีแล้วแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นบริษัทใหม่กว่าเราจะได้เลือกเกมที่มาเปิดเนี่ยก็ต้องเริ่มจากเกมเล็กๆก่อนค่อยๆเติบโตไปตามไซส์ของบริษัท
ทำไมพี่โอ๊ตคิดอยู่นานนะเพราะว่าบริษัทเกมก็ล้มละลายได้เว้ย
จริงๆแล้ว ไม่ได้คิดนานเลยเพราะว่ารู้สึกว่า เราอยากทำเพราะความสนุกของเราก่อนเพราะความชอบของเราก่อนพอเราสนุกแล้วเราชอบแล้วเนี่ย เรื่องกำไรมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญแล้วมันก็ เอาเกมมาให้ทุกคนได้เล่นกันแล้วก็จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยเราต้องเอาเกมต่างประเทศมาเปิดก่อนเพราะว่าเกมในเมืองไทยที่เราให้เราเลือกเปิดมันยังไม่เยอะแต่ว่าลึกๆแล้วเราอยากให้บริษัทมันเติบโตวันหนึ่งเราจะได้สนับสนุน developer ที่เป็นคนไทยเพราะว่าจริงแล้ว developer คนไทยเก่งเยอะมากน้องๆแต่ว่ามันขาดการสนับสนุนแบบต่อเนื่องฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคเราอยากจะเป็นเจ้าแรกๆที่สนับสนุนคนไทย แต่ว่ามันต้องเริ่มจากเกมเล็กๆก่อน ตอนนี้บริษัทเปิดตัวแล้วแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแถลงข่าวเปิดตัวบริษัท ลงทุนเยอะไหมเหรอครับ ถ้าเกมเล็กๆมันไม่ค่อยเยอะมันก็หลักล้านแล้วก็นับได้แต่ถ้าเกมใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันอาจจะแตะหลักแสน แล้วแต่ไซส์ของเกมแล้วแต่คุณภาพของเกม ตอนนี้เราเริ่มเล็กๆก่อนแต่เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มจริงๆมันเราจะวางแผนต่อเนื่องทุก6 เดือนทุก3 เดือนอยู่แล้วว่าเราจะเอาเกมอะไรเข้ามาเปิดค่อยๆขยายบริษัทไปเรื่อยๆ วางแผนว่าไง ให้มันประสบความสำเร็จครับแล้วเราก็จะเปิดเกมใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆแล้วก็วันหนึ่งพอบริษัทมันประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเรามีเม็ดเงินพอที่จะไปช่วยเหลือ developer หรือว่าคนไทยที่เป็น developer ทำเกมมาเสนอเราเราก็สามารถให้ทุนได้เพื่อไปแบบ สนับสนุนให้เขาทำเกมที่เป็นของคนไทยจริงๆด้วย
เรา
โอ้คือตอนนี้อยากแยกร่างมากครับเพราะว่าตอนนี้มีอยู่ 4 บริษัทที่ต้องดูแลมีโคตรคูลเกมมิ่งโคตรคูลมิวสิกแล้วก็มีบอนไฟเออร์ที่เพิ่งเปิดก็ พยายามหาทีมงานที่เราไว้ใจได้แล้วก็ช่วยเหลือกัน ดูแลกันไปเรื่อยๆมันผมว่า ถ้าเราไม่เริ่มอ่ะแล้วเราก็ยังกลัวอยู่มันก็ไม่ได้เริ่มสักทีฉะนั้นพอเริ่มแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามนุษย์เรามีความดิ้นรนอยู่แล้วเมื่อวันหนึ่งมันถึงจุดที่เราต้องเลือกอะไรหรือทำอะไรอ่ะ แล้วเราก็จะสามารถตัดสินใจมันได้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้บริษัทมันเล็กเนี่ยมันไม่ได้เกิดความเสี่ยงสูงแต่วันหนึ่งพอมันโตขึ้นมามันอาจจะมีความเสี่ยงตามมาด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเองเราทำโคตรคูลจนมันเติบโตมาแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็มี บทเรียนแล้วก็มีช่องทางในการมองว่าบริษัทเราจะเติบโตมาตรงไหนได้ ไม่ลดเลยครับ ไม่เคยลดเลยครับทุกวันนี้1 เดือนถ่ายรายการ23 EP ครับ คอนเสิร์ต1 เดือนก็10 ถึง 12 งาน รวมไปถึงคอนเสิร์ตใหญ่ในปีที่ผ่านมาก็มีอีกแล้วก็ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกอะไรเงี้ยก็ไม่เคยลดคอนเสิร์ตเรายังรับปกติเหมือนเดิม มีครับมี มาเลยมาเลยมาออฟฟิศใหม่เพิ่งเสร็จด้วยโอ้โห ตอนนี้รับทุกอย่างรับทุกงาน ไม่เลือกงานที่ยากเกินอยู่แล้ว
เอ๊ะมันไม่จะเกิดด้วยจะวางรากฐานชีวิตได้เลยแสดงว่ายังไงครับ
คือ ในวันนี้มันเป็นเราเป็นทั้งนักร้องเราเป็นนักแสดงเราเป็น ยูทูบเบอร์รวมถึงนักธุรกิจด้วยฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันหนึ่งบริษัทของเรามันเติบโตจนมันสามารถ อาจจะเข้าตลาดได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ ผมอยากให้เครดิตเก็บเพราะว่าผมอยากเราไม่ได้อยากรวยแต่เราอยากให้โคตรคูลมั่นคงถึงว่าวันหนึ่งที่มันไม่มีโอ๊ตปราโมทย์แล้วเนี่ยโคตรคูลมันยังเป็นเฮาส์ที่มันสามารถทำรายการให้คนอื่นได้แล้วก็เติบโตมั่นคงในรูปแบบของมันเพราะว่าเรารักน้องๆทุกคนแล้วก็รักบริษัทเหมือนที่ น้องๆรักเราก็อยากจะอุ้ม ไปด้วยครับ ไม่เลยครับ happy สุดๆ enjoy เพราะว่าเราเคยผ่านจุดที่แย่ เราเคยผ่านจุดที่เรา panic เพราะงานเพราะว่าสิ่งที่เรา แบกหนักเกินไปจนทุกวันนี้ไอ้สิ่งที่เราแบกอยู่เราเริ่มเข้าใจมันแล้วว่าเราจะกระจายงานเหล่านี้ให้เขาแล้วก็บริหารให้มันน้อยลงแต่มีคุณภาพมากขึ้น
จริงๆทำงานเยอะขนาดนี้ตั้งใจจะเก็บเงิน
แต่งงานอะไรบ้าง โอ้แต่งงานอ่ะ พรุ่งนี้แต่งได้เลย เพราะว่าตังค์มันพออยู่แล้ว มันไม่ได้ไออันนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่า คำตอบที่เราตอบเราก็จะตอบเหมือนเดิมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากมีครอบครัวเราอยากมีลูกอยากมีแบบเด็กเราชอบเด็กแต่ว่า เราอยากจะอยู่ใน moment ของการเติบโตของเขาทุกวันนี้เราทำงานอ่ะออกจากบ้านเช้ากลับบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งออกจากบ้านเช้ากลับบ้านแล้วถ้าเรามีลูกอ่ะเราจะไม่ได้เห็น พัฒนาการของเขาในช่วงขวบหรือ2 ขวบ 3 ขวบแบบ เรียกพ่อแล้วไม่ได้เรียกเราอย่างเงี้ยถูกป่ะมันแบบมันก็รู้สึกว่าโอเคเราอยากจะมีในวันที่เราพร้อมจริงๆแล้วตอนนี้จุดมุ่งหมายคือนำพาบริษัทเติบโตไปในหนทางที่เราวางเอาไว้ว่าให้มันไปสู่ตรงไหนแล้วเมื่อถึงวันนั้นเมื่อไหร่ ข่าวดีมันมีแน่นอน ยังตอนปีที่39ครับยังไม่40ยังได้อยู่ผู้ชาย เขาวิจัยมาแล้ว30กว่าๆถึง45ยังได้อยู่
ไปฝากไปไหมฝาก
ฝากมาแล้วผมไปชอทิ้งไว้แล้วไปอยู่ในคอนโด ผมนี่คือโอ๊ตอาร์ตโบเพื่อน
ไปฝากเป็นแพ็กเกจ
เป็นคอนโดใกล้กันเลยแล้วผมบอกแล้วตอนที่ผมชอเสร็จผมพูดใส่เขาบอกว่าไปเคาะห้องข้างๆด้วยลูก จะได้สนิทกันไหม สนิทกันไหมเราไปเรียบร้อยแล้วไปฝาก
ไปฝากไว้ใกล้กันเลยเหรอ
ไปฝากพร้อมกัน
อ๋อ
ไปแบบไปจัดการห้องข้างๆกันเลย แล้วก็มี ไอตอนถ่ายอ่ะลืมปิดไว้เลยเฮ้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 ย
เอาเราเรื่องชอบ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ทำงานก่อน เดียว
เราเรื่องชอบกันเรา
โอ้ยปวดหัวไปหมดแล้ว
อันนี้ออนิวปะคะ
อันนี้
วัยรุ่นสร้างตัว
แก๊งไว้สร้างตัว
อ่านต่อเรื่อง
ตอนคือเราไปถ่ายรายการ เราก็เลยคุยกับเขาว่างั้นเราฝากกินจังไปเลย ฝากกินจังไปเลยแล้ว วันที่ไปเอาจริงนะดิวันที่ไป
ห้องเดียวกัน
คุณหมอบอกว่า ที่มา4 คนนะครับของคุณโอ๊ตปราโมทย์แข็งแรงสุด
หมอ
หมอบอก มันวิ่งเร็วมากเลยครับ
มีหลักฐานที่หมอพูดหรือเปล่า
แล้ว ใช่แล้วหมอชี้หน้าเราบอกว่าคุณโอ๊ตอย่าไปมั่วซั่วนะครับท้องได้เลย
แล้วตอนไป
จริงไปกัน4 คนของผมแข็งแรงสุด
โอ้
ภูมิใจไหมคะแข่ง
ภูมิใจไหม
ไอ้แข็งแรงอะมันคือตัวอสุจิ
เออ
มันไม่ใช่ไอ้เชฟของเรา หมอก็ไม่รู้ว่าของเราเป็นยังไงบ้างแต่ว่าไอ้ของเราเนี่ยมันที่คัดออกมาแล้วมันแข็งแรงคือพร้อมมีลูกเลยในวันที่ไปวันนั้นนะ
ฝากห้องเดียวกันเลยไหมครับตอนทำ
เอา ข้างกัน มีได้ยินเสียงอื้ออื้อ มีเหมือนกันเพราะว่ามันเปิดหนังกันเนาะบิวกันหน่อย
แล้ว ตอนนี้เท่าไหร่
คืออันนี้ถ้าสมมติว่าทุกอย่างบริษัทมันลงตัวแล้วเนี่ยผมขอมีเลยทันทีเพราะว่ากลัวแก่ เดี๋ยวไม่ได้เที่ยวกับลูกไม่ได้กลัวลูกจะเลี้ยงเราไม่ทันไม่ใช่นะเขาให้เขาเติบโตในแบบของเขาแบบที่เขาต้องการแต่ว่าเราอยากเที่ยวกับลูกเราอยากพาลูกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆอยากกอดคอลูกกินเหล้าอยากแบบ
อ๋อ
ไปเที่ยวไปญี่ปุ่นกันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะสนิทกับลูกเพราะว่า
เออ
มั่นใจยังมั่นใจ
คือ เดี๋ยววันนี้ต่อไปก็เป็น digital footprint คือเอาเป็นว่าทุกวันนี้ผม happy และถ้ามันยัง happy อยู่เงี้ยถึงวันที่เราประสบความสำเร็จลูก ยอดเยี่ยมเลย
แต่ถ้าเราพูดไปเขาจะดีใจนะ
คือเอางี้ในทุกความสัมพันธ์ที่เราคบเรามีการเราเต็มที่อยู่แล้วฉะนั้นก็ คือเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆเราพูดตลอดอยู่แล้วว่าเฮ้ย เราคุยนะเราวางแผนนะโอเคเดี๋ยวมันจะยังไงอยากจะ ให้ลูกถ้ามีลูกจริงๆอยากให้ลูกเรียนที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนค่อนข้างจะวางแผนในอนาคตเอาไว้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกเราเติบโตใน เวที่เราอยากวางให้เขาแต่ถ้าเขาไม่ได้เลือกในแบบที่เราต้องการก็แล้วแต่เขา
เข้าใจในการทำงานของเราแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาเข้าใจบ้างนะมันเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์มันจะต้องมีกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเราเองก็ทำงานหนักใช่ไหมบางทีเราทำงานหนักเราก็ละเลย ความรู้สึกกันบ้างบางทีมันก็ต้องมีทะเลาะกันเป็นเรื่อง
แล้ววันนี้ความเจ้าแพรวพราวของเรามันน้อยลง
ไอ้ความแพรวๆมันลดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่างานของเราอ่ะเราทำงานเราต้องเจอคนถูกไหมเราต้องเจออันเนี้ย
กลัวนะ
น้องๆแก๊งเนี่ยเราเห็นไหมมันต้องเจอแบบคนที่รอที่จะแบบสนุกกับเราอ่ะ คือมันเป็นตัวเราแบบนี้ฉะนั้นจะให้เราลดความแพรวเราลดไม่ได้หรอกเพราะว่า พอเราลดเดี๋ยวชาวเน็ตเข้ามาแล้วโอ้พี่โอ๊ตช่วงนี้เบา
แผ่วแผ่ว แผ่วแผ่วแผ่วไปเยอะ
เนี่ยตั้งแต่พอมีแล้วก็เบาพี่โอ๊ตเบาไม่ได้เราจะต้องให้ชาวเน็ตไม่ด่าเราด้วย
แล้วอย่างเวลาคนอำเราบ่อยๆเงี้ยกลับบ้านไปมีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหา ผมก็ยิ้มแห้งๆไป เวลามีคนอำอะไรมาแรงๆแล้วบางทีอำก็ต้องมีสะกิดเพื่อนด้วยว่า
เอาจริงไปด้วย
มึงก็อำจริงเกินไป บางทีเรื่องจริงก็อย่าเอามาพูดเล่นเพราะไอ้ที่เราอำกันอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องจริงทั้งนั้น
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวแล้วนะกลับไปดูแล้วนะ
โอ้โหบ้าบอจริง
เวลาใครแซวเราคือมันมีมูลหมดเลยเหรอพี่โอ๊ต
มันก็มีบ้าง เราก็หยุดมาแซวสิ
อ๋อ
เห็นป่ะเนี่ย
โทษค่ะ
พอเราแซวเราดูจริงอึกอักแล้วพี่
ไม่เราจะพาดหัวยังไงโอ๊ตอวดสเปิร์มเนี่ยเหรอสเปิร์มแข็งแรงมาก โอ๊ตอวด
ออสโอ๊ตวิ่งเร็วนี่ ไอออสของไอโอ๊ต
โอ๊ตวิ่งเร็วอ๋อได้ได้ละได้ละ
วิ่งเร็ว ใช่เพราะออกมา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ส่งไปออส
เออได้พาดหัว
ขอบคุณพี่ๆครับ